อุ้ยมีเต่าดูคุณลุงเขาเล่นอยู่กับเต่า นั่นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมันซน นั่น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  นั่นนั่นนั่นมานี่แล้วมานี่พามาดูเลยนะเราว่าเอ๊ะคุณลุงก็ทำอะไรอยู่อ๋อเขาคุณลุงคุณป้าเขาให้ดูดิเขาเนี่ยมาอ้อนแม่ขาดูสินี่ฉลาดไหมนี่ตัวนี้ดูดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ตอนแรกเราก็ว่าคุณลุงก็เขี่ยนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
นี่ค่ะ นี่พนักงานต้อนรับของสวนหลวงร9อุ้ยตายแล้วดูสิ
มาเร็ว
มาขึ้นมาเลยเฮ้ยมันเดินขึ้นเลย
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะงับมือไหมเนี่ยเอ้า
หนูหิวหนูหิวเอ้าเห็นไหมล่ะเห็นเห็นอุ้ยดูดิอุ้ย
แน่ ฉกแล้ว
เขากินอะไรอันนี้อะไรคะกล้วยเหรอ เอาอะไรให้เขากินนะกินได้ด้วยนี่ พนักงานต้อนรับนะนี่ก็ตอนแรกเราก็ว่าคุณลุงก็พายอะไรอยู่เนาะเนี่ย มาเขี่ย
เต่าเดี๋ยวขนมไหม
<laughs> มัวแต่เล่นกระเต่าเดี๋ยวขนมไหม อุ้ยเขาก็กินกล้วย กินเป็นไหม เออให้กินเงียบเลยเมื่อกี้เขาไป แย่ๆอยู่กับคุณลุงแล้วว่าลุงเอาไม้พายอะไรเนาะ ไม่กลัวคนเนี่ยนะ
หนูจะเลี้ยงไหมลูก
<laughs> ตัวใหญ่เลยนั่นไงป้าขอเอากล้วยให้หนูเอากล้วยให้มาลูก กินกล้วยเป็นด้วยเหรอ <laughs> นั่งดูเต่าแล้ว <laughs> ไม่ดูอะไรแล้ว เขามาเกาะตรงเรือคุณลุงเหรอคะ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้
เขาขึ้นมาเองเหรอ
เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่คุณลุงแล้วก็พี่เขาเอากล้วยมาให้เขากินเขาเดินขึ้นมากินเพราะคุณลุงให้ป้าเอากล้วยมาให้ เขากินกล้วยด้วยเหรอ เต่ากินกล้วยเออนะเชิดหน้าให้ถ่ายรูป อ๋อกินทุกอย่าง ดูดิน่าเชิดหน้านะ <laughs>
กินอะไรได้
เออจะมาจะขึ้นมา มานี่ลงไป เขานึกว่าของกิน
ตัวไม่กลัวคนด้วย
ไม่กลัวไม่กลัวเขานึกว่ามีของกินเขาจะไปต่อนั่นไง นั่นไง พอโทรศัพท์ไปถ่ายเขานึกว่าจะยื่นกล้วยให้แล้วมั้งเขาเดินใหญ่เลย อุ้ยลงแล้ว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 เราไปอยู่กับลุงนั่นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ไปแย่ลุงอยู่นั่นน่ะ ดูดิดูดิ อิ่มแล้วแพ้จะลง พออิ่มแล้วจะลงกินกล้วยสองลูก นะมาแล้วมาเขาจะมีน้องเต่านะ ไม่กลัวคนด้วย ต้อนรับแขก อยู่ตรงโซนไอ้นี่ค่ะโซนของไทยๆตรงเนี้ยโซนสืบสานงานศิลป์ถิ่นเรืองรอง